นะฮะใครที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกติกาเรานะครับคุณเข้ามาแล้วนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินนิดนะฮะตอนนี้มีคนกดไลค์แค่สามสิบแปดคนเท่านั้นเองนะฮะสองร้อยยี่สิบเจ็ดท่านนะฮะ กดไลค์ให้กำลังใจแอดมินสักนิดนึงครับแล้วก็อย่าลืมนะใครที่ไม่สนับสนุนเป็นตัวเงินก็กดแชร์ผ่านหน้าเฟซหน้าเพจ Facebook ของท่านนะครับสนับสนุนรายการนะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่เคยกด Subscribe กด Subscribe นะครับ
Player defeated.
เรา stream สดกันทุกวันตอนสามทุ่มฮะใครต้องการเข้ามาวาดลวดลายเล่นสนุกกันกับเราขอให้มาตอนต้นชั่วโมงตอนสามทุ่มคุณมีโอกาสได้เล่นแน่นอนนะครับอ่ะมาครับ ขออนุญาตอ่านแชทน้อยลงนะฮะด้านบนครับสีชมพูครับคุณโตโน่ฮะเป็น yuri นะฮะ ส่วนคุณนารูโตะครับเป็นอังกฤษครับสีส้ม อ๋อขออภัยด้านล่างนะขออภัยด้านล่างนะครับด้านบนอยู่นี่ฮะสีแดงครับ The World ครับเป็น เยอรมันนะครับ The World นะฮะส่วนสีเขียวนะครับคุณฮาร์เปอร์เป็นอังกฤษเช่นเดียวกันสีเขียวนะฮะเดอะงูเขียวของเราครับเดี๋ยวดูครับ มาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ ขอดูหน่อยสิมีอะไร เอ้าแล้วอยู่ดีวิ่งไปเจอกันเฉย โอ้วิ่งสวนกันเฉยครับโอ้ได้ไงต่อครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ น่าจะเห็นนะ น่าจะเห็นนะ โอ้ยแล้วเผาเลยครับ มาครับ โอ้สีเดียวสีแดงกับสีเขียวนี่สีเดียวกันนะขออภัยเมื่อสักครู่นี้วิ่งตามกันมาฮะ แล้วยังไงต่อครับโอ้ทำได้ดีครับช็อตนี้ครับ โอ้แล้วฝั่งนี้หมาของพี่ขุนก็ทำได้ดีครับแต่ล่วงไปก่อนครับ เป็นหมาของฮาร์เปอร์ครับที่เนี่ยครับ โอ้โหแบบนี้นี่เห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยครับเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดของฝั่งนี้ครับอาจจะไม่เห็นจุดนี้ครับ แต่น่าจะเห็นไปน่าจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวดูครับ มาค่อนข้างไวเลยครับ อืมพี่ขุนแกไวจริงครับดูครับหนึ่งสองสามครับ คุณฮาร์เปอร์หนึ่งสองฮะ นี่เกิดพร้อมกันจริงหรือเปล่าครับเนี่ยคุณโตโน่หนึ่งสองครับ <coughs> ฝั่งนี้คุณนารุโตะไม่แพ้ครับหนึ่งสองสามสี่ครับผม โอ้หนึ่งสองสามสี่เช่นกันครับอืมเนี่ยแหละครับ เราไม่สนใจครับฐานไม่ต้องอยู่ใกล้ๆกันเป็นกระจุกกระจอดก็เป็นก้อนนะฮะ แกบอกอุ้ย เกิดอะไรขึ้นครับแกจะเห็นหรือเปล่าครับเนี่ยน่าจะเห็นนะครับน่าจะเห็นนะครับแต่น่าจะกันทันหรือเปล่าครับเดี๋ยวดู
Our ally is under attack.
โอ้ยเนี่ยแหละครับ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 อืมแล้วจะ แล้วจะไปต่อเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดู ยังนะฮะ ยังนะฮะ อุ้ยอุ้ยเนี่ยครับ โอ้ย โอ้มาหาแรกกองใหญ่ครับผมแกน่าจะมีความชำนาญในแมปนี้พอสมควรนะฮะ แล้วต่อต้านอากาศยานว่ายังไงครับเนี่ยครับเนี่ยครับยิงยิงตอดไปก่อนครับ เนี่ยครับคุณนารูโตะต้องถอยครับ แล้วฝั่งนี้กริซซี่มาแล้วครับเนี่ยครับจะไล่ยิงครับกริซซี่ เดี๋ยวดูครับว่ายังไงครับเจ็บนะฮะโอ้ยปืนต่อต้านอากาศยานมาแล้วครับเนี่ยครับจะเข้าไปเจอกริซซี่อยู่ครับ เข้าไม่ได้ครับ ไอ เอฟ วี ใส่ คนนะฮะ เดี๋ยวดูว่าฮาร์เปอร์ว่าไงครับโอ้มาตามสูตรเลยครับมาตามสูตรเลยครับเนี่ยครับโอ้ยแต่ฝั่งนี้ แมกเนตครับดูครับดูแมกเนตครับโอ้เล่นพี่ขุนเข้าแล้วครับเนี่ยครับเล่นพี่ขุนเข้าแล้วครับ แต่แต่ว่าดูครับ ดูครับไปมัวแต่เล่นพี่ขุนอยู่ครับฮาร์เปอร์ทำได้ดีหรือเปล่าครับช็อตนี้ แล้วรถแกมาจอดทิ้งไว้ทำไมครับอ่าโดนแล้วครับเรียบร้อย โอ้ไม่ยอมเข้าไปครับมัวแต่ยิงแร่อยู่ครับโอ้โดนสอยหมดหรือเปล่าครับเนี่ยครับดู เนี่ยครับดูน้องหมาวิ่งไปก็โดนนะโอ้ยแหกครับ แมกเนต แมกเนต เนี่ยครับดูดไปก็โดนครับ damage ไม่พอฮะ เนี่ยครับยิงครับเนี่ยครับยิงครับโอ้ยแมกเนตครับ มาครับ Gatling มาเยอะนะฮะ Gatling มาเยอะแล้วครับโอ้ดูฝั่งข้างบนนี้น่าจะเป็นรองสักหน่อยหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ยครับ ดูครับแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวครับ damage มาเลยครับ แล้วจะกันหรือเปล่าครับไม่ กันครับต่าง
Our ally is under attack.
คนต่างบุกต่างคนต่างใส่ไม่สนใดๆทั้งสิ้นครับเนี่ยครับข้าง บนก็เร่ง
Our ally is under attack.
เนี่ยครับข้างบนก็เร่งข้างล่างก็เร่งเช่นเดียวกันครับ แล้วบ้านไปไหนนะโอ้ยย้ายไปอยู่นู่นเลยครับ แล้วแกจะทำอะไรก่อนครับโอ้ไม่ให้สร้าง Rocketeer ครับ
Our ally is under attack.
ไม่ให้สร้าง Rocketeer ครับนี่น่าจะแรกนะฮะแต่ผมว่าเดี๋ยวต้องดูฝั่งนี้ว่ายังไงครับโอ้คุณโตโน่มานี่แล้วฮะ คุณโตโน่มานี่นะครับโอ้กลับมา def ครับ กลับมา def ครับเนี่ยครับ จะได้ฐานคนอีกหนึ่งหรือเปล่าครับ เนี่ย ครับได้ฐานคนอีกหนึ่งครับแต่ Rocketeer เยอะกว่านะฮะ
Our ally is under attack.
Rocketeer เยอะกว่าครับอู้แต่ถ้าเสียชุดนี้ไปเสียเปรียบนะฮะคุณนารุโตะนะฮะอู้ยโดนครับคุณนารุโตะครับ เนี่ยครับเสียชุดนี้ไปเสียเปรียบนะครับอู้เหลือกองกำลังเพียงแค่นี้แล้วครับจะฟาร์มไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับโอ้ยเดี๋ยวต้องดูครับ เหมือนอย่างนี้ฝากความหวังไว้ที่คุณโตโน่แล้วฮะแกจะพลิกได้หรือเปล่าครับส่วน ฝั่งนี้โอ้ยมาเร็วครับเดี๋ยวดูครับคันเดียวนี้ก็เพียงพอนะฮะบอกเลยครับชุดนี้
Our ally is under attack.
ดูครับพี่ขุนครับโดนแล้วฮะคุณโตโน่แกมาแบบดู ครับ
Our ally is under attack.
แล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับ Battle Fortress ครับมาแล้วครับ พี่ขุนชวนเข้ามาในบ้านครับบอก yuri มานี่ yuri นะครับ yuri มานี่ฮะ จะมาไหมน่าจะมาครับ เดี๋ยวดูฮะ แต่ถ้าไม่มี Fortress นี่สู้ไม่ได้นะครับ ส่วนฮาร์เปอร์เองก็ยังอ่านเกมอยู่ครับว่า เอฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีนี่เราจะไหวไหมนะ
Our ally is under attack.
เนี่ยครับ ดูครับ ต้องกลับมาครับโอ้ศึกสองหน้าครับโอ้ย ชุดนี้
Our ally is under attack.
พี่ขุนก็ไม่น่าจะง่ายแล้วครับ ฝั่งนู้นคุณโตโน่ไปเคลียร์อยู่ครับแล้วตรงนี้ครับไม่มียิงอากาศยานเลยครับเนี่ยครับ
Our ally is under attack.
เนี่ยครับ ทั้งหมดสี่ตัวนี้คือหมดแล้วนะครับ หมดสี่ตัวนี้คือหมด แล้วเหลือสามตัวครับ
Our ally is under attack.
ส่วนฝั่งนี้โดนยับยับรัวๆครับเนี่ยครับเงินก็ไม่น่าจะมีครับ ดูฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับอืม เงินไม่มีด้วยครับ โอ้เดอะเวิลด์ของเราครับจะแก้เกมยังไงครับเนี่ยผมละ ลุ้นจริงๆเลยครับ
Our ally is under attack.
แล้วเนี่ยครับดูครับ แกบอกถ้าต่อต้านอากาศยานไม่ต้องมานะครับเอา Battle Fortress ไปหา yuri เลยไอ้หนูแกว่าอย่างนั้นนะฮะ
Our ally is under attack.
แล้วเดี๋ยว ดูครับว่าแกจะยังไงต่อครับ เนี่ยครับต้องอาศัยโคโมโดไปกับ ไอ เอฟ วี หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับโอ้ยแล้วล่วงไปก่อนครับ แล้วโอ้ยฮาร์เปอร์มาชุดนี้ไม่น่าจะดีครับ ข้างบน น่าจะดีกว่าครับ
Our ally is under attack.
เดี๋ยวดูครับเนี่ยครับ เพราะข้างบนโดนอยู่เยอะครับ
Our ally is under attack.
ถ้าไม่ได้ Battle Fortress น่าจะ จบครับเกมนี้ครับ
Our ally is under attack.
เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้ เนี่ยครับ ถ้าไม่ได้ Fortress ไปช่วยน่าจะจบครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ
Player defeated. Our ally is under attack.
อืม ไปยิงรถแรกมีประโยชน์อะไรครับตอนนี้ต้องกำจัดกองกำลังอย่างเดียวฮะ แล้วน่าจะไม่ไหวด้วยครับเดี๋ยวดูฮะ
Our ally is under attack.
เนี่ยครับดูครับ โอ้ยแล้วเคลียร์ไปได้ดีครับ เคลียร์ไปได้ดีครับ เนี่ยครับน่าจะหมดนะครับเนี่ยยืนยิงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องมีอะไรครับยืนยิงไปเรื่อยๆครับ สู้ Fortress ไม่ได้อยู่แล้วครับเนี่ยครับ โอ้ฐานตรงกลางครับต้องซ่อมครับ จะสู้หรือเปล่าครับ สีส้มเองก็น่าจะไม่เหลือฐานรถถังก็ไม่เหลือแล้วนะฮะเหลือแค่กริซซี่แค่สามคันแค่นั้นนะฮะ
Our ally is under attack.
เนี่ยครับดูครับโดนชุดนะฮะ จะเคลียร์เงินนะอืมดูครับไม่ต้องกลัวครับเข้าไปเลยครับโอ้เวลาสามบังด้วยครับ ขยับหน่อยขยับหน่อยอร่อยแน่เนี่ยครับมาทั้งกองทัพก็อาจจะสู้ไม่ได้หรือเปล่าครับต้องดูครับถ้า control ดีๆนี่เอาแกไม่ลงนะฮะเนี่ย เอาแกไม่ลงนะครับเดี๋ยวดูครับ โอ้ดูฮาร์เปอร์เล่นครับ เนี่ยครับต้องขายไม่มีตังค์ครับ ตังค์ไม่พอแล้วยังไงก็ต้องบุกแล้วครับไม่มีประโยชน์แล้วที่จะมายืนตรงนี้ เพราะยิ่งช้านี่โตโน่ยิ่งปั๊มครับ เดี๋ยวดูครับโอ้ได้ครับมาครับ มาครับ แต่ออกมาอย่างนี้ก็น่าจะพังหรือเปล่าครับเนี่ยครับเอารถแรกมารับ damage เฉยครับ เนี่ยครับเอารถแรกมารับ damage เฉยครับ ต้องสั่ง ยิงคันอื่นแล้วอุ้ยจะเอาลงเนี่ยเหยียบครับดูครับ
Our ally is under attack.
ดูครับอุ้ยเกดีจะพลิกหรือเปล่าครับกิซซี่ครับกิซซี่อยู่นู่นครับ บ้านแห่ครับเนี่ยครับต้องขยับครับ เนี่ยครับต้องอัดกิซซี่ให้ลงอัดกิซอุ้ยได้ไปคันหนึ่งครับถ้าหมดกิซซี่ชุดนี้ก็สบายสบายครับเดี๋ยวต้องดูว่ายังไงครับกลางแล้วซ่อมหรือเปล่าฮะ ต้องกลางแล้วซ่อมครับนั่นแหละ ครับต้องกลางแล้ว
Our ally is under attack.
ซ่อมครับแล้วเนี่ยครับดู ดูครับ จะพยายามจะเอารถแรกมาลอง damage ฮะ แล้วได้กิซซี่ชุดนี้คือจบครับ โอ้ control ได้ดีครับสามยศตัวนี้เนี่ยครับเรียบร้อยครับสีส้ม หมดประโยชน์กันไปแล้วครับ ขายเอาคนมาสู้อย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ โอ้นี่ไปยิงรถแร่ได้อะไรครับเนี่ยไม่ได้อะไรครับไม่ได้อะไรครับโอ้ดูแลฐานตัวเองเถอะครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับเดินดีๆครับเนี่ยครับหมดนะฮะเดินดีๆนี่หมดนะฮะ หมดนะฮะ เนี่ยครับเดินดีๆนี่หมดนะฮะหมดนะฮะต้องบุกแล้วครับจังหวะนี้ต้องบุกแล้วครับจังหวะนี้บุกหรือเปล่า โอ้ยไม่บุกอีกครับ ใจคอทำด้วยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวต้องดูครับเพราะยิ่งช้านี่คราวนี้เขาฟาร์มหนักนะฮะ ยิ่งช้านี่เขาฟาร์มหนักนะฮะ เดี๋ยวต้องดูครับ นี่ครับมีรถถังอยู่ตรงนี้อีกคันหนึ่งเขาเห็นครับ เขาเห็นครับ โอ้ย ช้าๆได้พาได้งามหรือเปล่าครับแต่จะฟาร์มสู้คุณโตโน่เหรอฮะดูครับเนี่ยครับรถแร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ ไม่ไปจังหวะนี้ไม่ไปจังหวะไหนแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูฮะ <coughs> ดูครับคุณนารุโตะครับแกก็เล่นเขี้ยวครับ ไปเรื่อยครับเนี่ยครับเอาคนไปแล้วครับ ด้านบนเนี่ยจะเห็นหรือเปล่าครับเห็นครับ เห็นครับ ฮาร์เปอร์ไม่มีเงินเลยนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับเข้าถึงหรือเปล่าครับ ถึงหรือเปล่าครับ ถึงหรือเปล่าครับ โอ้ยไม่ถึงครับหมดครับ หมดครับ อืม ทำไปได้ครับ เดี๋ยวดูว่ายังไงต่อโอ้รถถังชุดนี้ครับ บอกไม่ต้องเคลียร์แล้วครับรถถังครับเคลียร์บ้านจบก็ชนะแล้วครับ โอ้ ฮาร์เปอร์ต้องขยับบ้านตามไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ เนี่ยครับ จี จี หรือเปล่าครับ โอ้พยายามจะสู้นะฮะ โอ้ขายทิ้งครับน่าจะยอมครับถ้าอย่างงี้โอ้เอาคนมาสู้ครับ
Our ally is under attack.
โอ้ ย ชุดนี้เจ็บนะครับเจ็บนะครับอืมสวนหรือเปล่าครับสวนหรือเปล่าครับ จะรออะไรครับเนี่ย มันไม่ต้องรอครับจังหวะนี้ เนี่ยครับมันต้องวิ่งใส่บ้านเขาแล้วครับ โอ้ย ยังนิ่งๆอยู่ครับมันไม่ทันครับเขาเขาปั๊มเงินเยอะครับ รอยังไงเขาก็สร้างมาเพิ่มนะครับ เนี่ยครับไม่ดีครับไม่ดีครับแบบนี้ครับ ไม่น่าจะทันครับ คุณโตโน่บอกไม่ต้องทำอะไรครับวิ่งใส่ฐานอย่างเดียวก็ชนะแล้วครับเนี่ยครับ โอ้มีจังหวะต้องไปครับเนี่ยครับมีจังหวะต้องไปครับไม่ไปก็รอแพ้อย่างเดียวครับบอกได้เลยครับ ต้องไปอย่างเดียวครับแล้วต้องฐานเท่านั้นครับแรงแร่อะไรไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ เดี๋ยวดูฮะโอ้ยถ้าไม่ตายครับเดี๋ยวดูครับถ้าไม่ตายฮะ โอ้นี่ทีเด็ดที่ขาดอยู่ที่ตัวนี้ฮะไอ้โลนซ่าครับ โอ้แต่แกไม่มี map แล้วนะฮะไม่เห็น map แล้วนะครับ จะว่ายังไงต่อเดี๋ยวดูฮะ เนี่ยครับ โอ้ยสู้สุดใจครับแต่
Our ally is under attack.
ครับเนี่ยครับดู จะไหวหรือเปล่าครับแหกไปก่อนครับ แหกไปก่อนแน่นอนครับนั่นแหละครับหนึ่งโอ้ไม่ทันครับ นั่นแหละครับต้องไปต่อครับ ไปต่อหรือเปล่าครับโอ้ได้ จี ไอ ชุดนี้นี่ แสบเลยนะ รุนแรงพอสมควรเลยฮะ damage เดี๋ยวดูว่าทางนู้นจะสร้างทันหรือเปล่านะฮะ เนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยครับ ดูครับ แล้วโลนซ่ามาครับ โลนซ่ามา ครับ
Our ally is under attack.
โลนซ่าจะมาครับ ถ้าโลนซ่าวิ่งเข้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะฮะ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดู เนี่ยครับ โลนซ่าครับ สะกดจิตได้แน่ๆครับ อ่า เรียบร้อยครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ จี จี ครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ อืม เขาไม่เห็นนะฮะ อ่า ให้แก้มืออีกแมตช์หนึ่งครับ
Player defeated.
โอ้ คุณฮาร์เปอร์เขาไม่เห็นนะ เขาไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งนะ เพราะว่าเขาสูญเสียบ้าน สูญเสียดวงตาไปแล้วนะครับ โอ้โห มาครับ คุณโตโน่ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นคะแนนนะ คุณฮาร์เปอร์ หกหมื่นเจ็ดพันคะแนน คุณนารุโตะ ห้าหมื่นเก้าพันคะแนน และพี่เดอะเวิลด์ของเราครับ พี่ขุนครับ สองหมื่นสองพันคะแนนครับผม